สวัสดีครับมาพบกันนะครับผม episode ที่เก้านะครับตอนที่สิบห้านะครับจะมีการย้ายของดาวพุธนะครับ เก้านาฬิกาศูนย์หกนาทีของวันพรุ่งนี้นะครับย้ายเข้าสู่ในเรือนของราศีตุลนะครับผมย้ายเข้ามาอยู่ที่ราศีตุลก็เป็นดาวพุธที่ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรนะครับเป็นดาวพุธธรรมดาพุธแปลว่าการเจรจาการค้าขายการสื่อสารนะครับย้ายวันที่หกตุลาถึงยี่สิบสี่ตุลาแสดงว่ามันเป็นพุธที่เสิร์ชเร็วถูกไหมครับก็คือพูดเร็วทำเร็วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเจรจาค้าขายคิดเร็วประมาณเนี้ยนะครับเพราะนั้นเราก็จะเป็นดาวพุธเป็นดาวน้ำเพราะฉะนั้นจากการที่เราต่อสู้กันมากับพวกแอเรียนเราก็เลยต้องแบบว่าอ่ะพุธมันเป็นการเจรจาใช่ไหมเพราะฉะนั้นลองลองเอาน้ำให้มันกินหน่อยสิอืมเนาะลองเจรจาใช้น้ำเย็นลูบท้องนิดหนึ่งอ่ะนะเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าดาวพุธที่ย้ายเข้ามาวันที่หกตุลาเนี่ยนะครับจะส่งผลดีหรือส่งผลเสียกับลัคนาไหนบ้างอะไรยังไงนะครับก็อย่างที่บอกเนาะว่าเรามีทั้งหมดประมาณหกเฟสด้วยกันเฟสแรกก็คือดาวอาทิตย์ย้ายนะครับแล้วก็มันจะย้ายต่อเนื่องกันทีๆเลยช่วงแรกนะครับแล้วก็ดาวพุธย้ายสองวันดาวพุธก็ย้ายนะครับพอวันอีกทีหนึ่งยี่สิบเอ็ดอ่ะก็ดาวศุกร์เกษตรบดีสวยและรวยมากย้ายนะครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่ตรงนี้ละนะครับก็คือ ดาวพุธย้ายนะครับก็เป็นเฟสที่สี่แล้วเดี๋ยวพอเฟสที่ห้ามันก็จะมีดาวเกตย้ายแล้วก็เฟสที่หกก็คือดาวศุกร์ย้ายนะครับก็จะมีอยู่แค่นี้เองแล้วก็ไปขึ้นเฟสใหม่นะครับเฟสใหม่ของเราก็เตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยละเนาะนี่นี่นี่เนาะ เราจะมี episode สิบนะครับที ไม่ใช่ทีหยดชีหยดสองนะครับสืบสันดานตอน ชีหยดสองนะครับอืมกราฟิกเราทำไว้เรียบร้อยแล้วรอมาสยองกันเท่านั้นเองนะครับนั่นคือ episode ที่สิบของเรานะครับต่อจากนี้ไปนะครับก็ค่อยๆไล่กันไปละกันนะครับตอนนี้เรามาดูกันครับว่าในช่วงเวลาของ ดาวศุกร์เอ่อดาวศุกร์ย้ายไปแล้วก็น่าจะดีขึ้นตอนนี้ดาวพุธย้ายไปเริ่มที่ลัคนาแรกของเราเลยละกันลัคนาตุลนะครับลัคนาตุลเราก็ต้องเปลี่ยนภาพนิดนึง เหมือนใครเนาะที่แบบเขาชอบเลียนแบบ อืมเลียนแบบเป๊ะๆอ่ะอืม ประมาณนั้นน่ะเนาะเหมือนเนาะอืม ลัคนาตุลระวังลัคนาไว้ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวดูซิเราสามารถที่จะใช้โอเคเครื่องมือเขียนได้ไหม อ่ะลัคนาตุลนะครับผมลัคนาตุลเราวางไว้ตรงนี้นะครับจากเดิมดาวพุธอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะดาวพุธอยู่ตรงนี้ก็โอ้โห ขอเปลี่ยนสีนิดนึง บางทีนั่งทำกราฟิกอยู่นะครับก็ทำอันนี้แหละ แล้วก็มีเขียนเพจรายวันให้ด้วยระหว่างก็เดี๋ยวครบสิบสองลัคนาก็จะไม่เขียนละนะครับเพราะว่าเขียนให้ครบนะครับแล้วก็ให้วิธีในการอ่านลัคนากับระหว่างไปว่าอ่านกันยังไงพออ่านเป็นแล้วก็ไม่ต้องเขียนละนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาทำละนะทำหลายอย่างเดี๋ยวต้องใบหวยอีกเนาะคราวที่แล้วก็ถูกอีก เนาะแต่ถูกไม่เยอะอ่ะลัคนาตุลนะครับผมเราจะเห็นว่า เราไม่ได้เอาดวงใครไปเนาะ <laughs> เป็นคนดีอันนี้เป็นคนดีจริงๆนะครับเพราะว่าเก็บดวงชะตาของพวกคุณไว้ไม่ได้เอาไปทำอะไรนะครับอืมเป็นคนดีอย่างนี้จริงๆดีจนโง่นะครับอ่ะมาดูกันมึงเมื่อไหร่จะดูทันทีเข้าเรื่องได้แล้วลัคนาตุลเนาะดาวพุธเดิมเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับมันเป็นทั้งเกษตรบดีแล้วก็เป็นมหาอุดด้วยโอ้แสดงว่าการเจรจาการค้าขายการงานมันก็ไม่ดีพอวันศุกร์เอ่อวันพรุ่งนี้ ดาวศุกร์เอ่อดาวพุธอาจจะย้ายนะครับพอย้ายมามันก็มาทับลัคนาเลยมันก็ต้องบอกว่าเอ้ยการเจรจาค้าขายการพูดอะไรมันต้องดีขึ้นนะครับถือว่าดาวพุธย้ายเข้ามาดีแล้วดีแล้วมันก็จะเดินแบบนี้เดินไปตรงนี้ละ เดินไปถึงตรงปุตตะเลย ถูกไหมครับดาวพุธมันก็จะเดินจากตนุกดุมพระสัจจพันธุไปตรงปุตตะเลยมันก็จะดีขึ้นนะครับ นั่นเองนะสี่กับหกคืออะไรครับสี่กับหกก็คือดาวคู่ธาตุน้ำใจเย็นนะครับแต่ศุกร์ รู้สึกศุกร์ก็เสิร์ชใช่ไหมอืมศุกร์ก็เสิร์ชพุธก็เสิร์ชเนาะไม่รู้ใครจะใจเย็นใครใครจะอยู่ใครจะอยู่หรือใครจะไปหรือว่ามันจะไม่ไม่ใจเย็นเนาะเพราะว่าถ้าสมมติว่าดูดาวพุธเนาะ อ่าดาวศุกร์ก็เสิร์ชถูกไหมอยู่ตรงนี้ดาวศุกร์มาเสิร์ชดาวพุธก็มาเสิร์ชด้วยเสิร์ชเสิร์ชแปลว่าเร็วใช่ป่ะพอมันเร็วปุ๊บถามว่า อ๋อ มันจะใจเย็นไหมอ่ะ เออมันอาจจะเป็นน้ำนิ่งๆแล้วโผล่ทีเดียวเหมือนสึนามิก็ได้ถูกปะที่เขาบอกว่าจะมีสึนามิไหนอะสึนามิมาแล้วยังเออสึนามิไหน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 จ้องติ๊กต่องติ๊กตอกเขาบอกว่าปีนี้จะมีสึนามิสึนามิจะมากี่โมงครับอืม ไม่มีหรอกครับเนาะอืมแต่ว่าถามว่าน้ำทะเล เอ่อน้ำแข็งขั้วโลกเหนือละลายแล้วเป็นน้ำได้ไหมตอนนี้ทำไมเชียงใหม่เชียงรายน้ำท่วม อืม ก็คุยกับเพื่อนเนาะเขาก็บอกเป็นความรู้แล้วกันหรือว่าเป็นคำนินทาหรือคำเล่าลือก็แล้วกันเขาก็บอกว่ามันน่าจะมาจากเอ่อพม่า พม่าตัดตัดต้นไม้เยอะแยะแล้วน้ำมันมามันก็มาแบบว่าเป็นแบบโคลนแดงๆมาเลยทีนี้พอน้ำมันมาเป็นโคลน ดินบนนั้นมันออกมาข้างบนมันก็เหลือแต่หินใช่ป่ะทีนี้มันจะเพาะปลูกยังไงหรือ มาจากการตัดไม้ทำลายป่านั่นแหละอืมไม่ต้องไปพูดอะไรมากเนาะก็ไปทำลายสมดุลธรรมชาติมันก็เลยมากันอย่างนี้แหละนะครับมาไม่ใช่น้ำแบบใสๆเนาะมากันเป็นแบบน้ำโคลนอ่ะอืมเพราะดินมันติดมาด้วยไงนะครับก็ต้องแสดงความแบบว่าห่วงใยเนาะชาวเชียงใหม่เชียงรายนิดหนึ่งเพราะว่าเราไปเชียงรายเชียงใหม่บ่อยเชียงรายเราไปทุกปีนะครับก็ปีหน้าก็ไปด้วยนะมีการทำพิธีลงเอ่อผูกเสาดวงด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะประกาศใน Facebook นะครับผมก็ของคนลัคนาอะไรเนี่ยตุลใช่ไหมถือว่าโอเคนะแล้วอย่างที่บอกเขามีตีโกนของเขาด้วยนะทุกคนมีตีโกนหมดแหละรู้สึกนะครับก็อธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะครับตีโกนนี้เป็นตีโกนก๊กโจรก็คือสาม หก แล้วก็เจ็ดนี่คือก๊กโจรนะครับก๊กโจรก็แปลว่ารวดเร็วทำอะไรรวดเร็วทำอะไรแบบว่าโอ้โหยังกับเทพบุตรกามนิตหนุ่มเนาะหรือว่าซื้อมาขายไปทำแบบว่าเอาเงินไปลงทุนต่อเงินเพราะมีหกอยู่ใช่ไหมเอาเงินไปลงทุนหรือบางทีจับเสือมือเปล่า พูดด้วยคำพูดอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับลงทุนไปคือประมาณเนี้ยจับเสือมือเปล่าก็ได้หรือว่าลงทุนเล่นนู่นเล่นนี่การค้านู่นนี่นั่นอ่ะเนาะทำด้วยความรวดเร็วประมาณนี้นะครับเขาเรียกว่าก๊กโจรไม่ใช่ไปขโมยเขานะครับสามหกเจ็ดนะครับพอสี่ย้ายเข้ามามันก็ต้องมีเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดเนาะคำพูดพูดเร็วเป็นโจรอยู่แล้วก็ยิ่งพูดเร็วเข้าไปใหญ่แล้วอยู่ในเรือนอะไรอยู่ในเรือนลมน้ำอยู่ในเรือนลมมันก็พัดกันได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเร็วนะครับสี่เจ็ดก็คือคุยเรื่องของอะไรครับสี่เจ็ดคุยเรื่องของเรื่องผลประโยชน์นะครับสี่สามกล้าได้กล้าเสียนะครับสี่หกคู่ใจเย็นนะครับแล้วก็ก๊กโจรมาโผล่ในเรื่องของคำพูดนะครับเพราะนั้นก็จะมีความ ความหมายที่เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็สี่เก้า สี่เก้านี้เขาบอกว่า พูดไม่ค่อยรู้เรื่องพูดจาภาษาดอกไม้พูดภาษาภาษาเทพรู้จักว่าอะไรเออ อะไรอย่างนั้นนะเนาะพูดเออเทพท่านหายไปไหนหมดแล้วเนี่ยช่วงนี้หรือเทพท่านแบบว่าไปซื้อทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แล้วตอนนี้เลยแบบว่าเงียบเลยเนาะ <laughs> สงสัยเทพท่านไปเล่นทองเยอะอืมนะครับหายหมดเลยเทพตอนนี้มีข่าวอะไรล่ะหมูเด้งเนาะหมูเด้งแล้วก็เรื่องของการ ผูกดวงใช่ไหมอ่าดวงชะตาก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นคนลัคนาตุลเองถือว่าโอเคนะครับไพ่ที่ได้วันนี้เราจะใช้ Angelarium นะครับเราใช้ AngelariumOracle ก็คือเป็นไพ่เทวดาเพราะว่าเราอาจจะเสมือนว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยอาจจะเป็นเทวดาเนาะ มันเป็นมนุษย์ต่างดาวแหละแต่มนุษย์ต่างดาวอาจจะเป็นแบบเหมือนเหมือนตีเสมือนว่าเป็นเทวดาที่แบบว่ามาก่อนแล้วก็มาสร้างมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราใช้เป็น Oracle นะครับไพ่ใบแรกของเราออกมาเป็นเนสซา เนสตาคือเอ่อต้นไม้ต้นไม้แห่งดวงชะตานะครับผมก็เป็น endurance นะครับความหมายของเขา endurance ก็คือเป็นเทวดาแห่งความอดทนความสำเร็จนะครับถือว่าเป็น victory เป็นเรื่องของความชัยชนะสามารถนำชัยชนะเป็นผู้นำเป็น leader ได้นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าดาวที่ย้ายเข้ามาดาวพุธเนี่ยถือว่าดีการเจรจาการค้าขายการสื่อสารเราอยากจะสำเร็จเราอยากจะชนะเราก็ต้องอดทน endurance นะครับเพราะว่าอะไรเพราะเรายังมีหนึ่งกับแปดที่ตกอยู่ในเรือนที่เป็นวินาศะและอริอยู่การวางตัว ใช่ไหมตำแหน่งความมีเกียรติเรื่องของการติดต่อราชการอาจจะยังแย่แต่เรื่องของการค้าขายอาจจะดีนะครับคำพูดของเรานะครับเพราะนั้นก็เลยบอกว่าเนสซาอาจจะต้องมี endurance เรื่องของความอดทนอดทนอดกลั้น ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองสามารถผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้แล้วคุณก็จะพบประสบกับความโชคดีนะครับลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศี เอ่อพิจิกนะครับลัคนาพิจิกเองเราบอกว่าเอ่อเลขพวกนี้ก็เหมือนเดิมนะคุณก็ไปเติมเอาเองแล้วกันนะโม้เยอะไปนิดหนึ่งเดี๋ยวเขาหาว่าโม้อะไรอาจารย์เอ่อก็เรื่องทั่วๆไปเนาะไม่ได้คุยกันมาตั้งนานเราก็ถือว่าตรงนี้เป็นช่องที่เรามานั่งคุยกันด้วยบางทีมันเป็นข่าวสารใช่ป่ะ จะไปทำคลิปแบบแยกก็คงไม่ได้ก็เป็นข่าวสารที่แบบว่าเรื่องการขโมยดวงเรื่องของ ทองเรื่องอะไรแบบนี้เราก็มาสัมพันธ์กับไอชีวิตประจำวันของเราเป็นการยกตัวอย่างให้ดูนะครับลัคนาพิจิกเองเราบอกว่าดาวพุธย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของวินาศนะครับวินาศเพราะนั้นวินาศเรื่องการเงินละเรามาเป็นวินาศเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารจะซื้อ ไอโฟน สิบหก ซื้อไม่ได้เพราะว่าเครื่องมือสื่อสารเสียจะเปลี่ยนตอนนี้ก็ ไม่เปลี่ยนดีไหมอ่ะอะไรประมาณนี้เนาะสี่หกดาวใจเย็นก็กลายเป็นดาวใจร้อนไปเพราะว่าสี่หกไปอยู่ในเรือนของวินาศอาจจะไปเย็นที่อื่นอาจจะเป็นเรื่องของการเจรจาค้าขายเพื่อนำเงินเข้ามาจากต่างแดนได้ไหมได้แต่จะมีสักกี่คนเนาะอย่างคนทำออนไลน์ถามว่าทำได้ไหมได้เพราะสี่กับหกก็มามาจากทางแดนไกลนะครับถือว่าทำได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่แบบเอ่อทำงานบริษัทอะไรอย่างเงี้ยสี่หกตกเสียเนาะการเงินตกเสียความรักตกเสียการพูดการเจรจาตกเสียก็คงต้องระวังเอาไว้นะครับแล้วก็ไปบริจาคเกี่ยวกับน้ำดื่มน้ำปานะแล้วก็พระไตรจีวรอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำความสะอาดวัด อะไรเงี้ยเนาะห้องน้ำวัดอะไรเงี้ยก็ได้นะครับสี่หกตกเสียเพราะมันทำตรีโกณกันมันก็ต้องเป็นตรีโกณสังหารในเรื่องของคำพูดเพราะฉะนั้นคำพูดอาจจะเป็นการพูดเร็วแล้วสังหารตัวเองนะครับก็ต้องระวังเอาไว้เรื่องของตรีโกณผมได้ พูดไว้หมดแล้วเนาะเพราะนั้นก็จะรวบรัดตัดตอนไปว่ามันคืออะไรถ้าใครยังไม่เข้าใจก็กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม episode ที่สิบสี่หรือว่าจะมีเรื่องของตีโกนด้วยนะครับอ่ะจะมีเรื่องของตีโกนมีเรื่องของตีโกนอยู่นะครับประมาณนั้นนะมีคลิปตีโกนอยู่ ลองไปดูว่าความหมายของตีโกนคืออะไรนะครับเอ๊ะมายังยังไม่มา กำลังจะทำมัวอย่างละเออ คลิปก่อนหน้านี้แหละมีอธิบายเรื่องของตีโกนนะครับเพราะฉะนั้นมันมีตีโกนเกี่ยวกับเรื่องของตีโกนสังหารมันก็เลยทำให้อาจจะแบบคำพูดของเราไปแบบสังหารหรือเปล่าไปทำให้แบบว่าเกิดความร้าวฉานรวดเร็ว แต่ส่งผลเสียนะครับต้องระวังเอาไว้นะครับถือว่าดาวพุธย้ายมาเสียนะครับย้ายเอาดาวพุธย้ายมาเสียดาวอื่นไม่ต้องดูเนาะสี่ สาม สี่ หกอะไรเงี้ยอ่ะเราเห็นหมดแล้วนะครับผมสี่ เก้า เก้าเป็นกระดุมพระสี่อาจจะเป็นเรื่องของ ความเจ็บป่วยเรื่องของดาวพุธเกิดขึ้นได้อะไรประมาณนี้นะครับคนลัคนาพิจิกเราจับไพ่ได้ออกมาเป็นมาทาริเอลนะครับมาทาริเอลนั้นเขาบอกว่าเป็น Angel of the Rain นะครับก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวอ๋อเป็นเทวดาแห่งสายฝนน้ำฝนประมาณนี้มาทาริเอลนะครับก็บอกว่าสายฝนก็เป็นสายฝนแห่งความชุ่มฉ่ำใจร่มเย็นแต่ไม่รู้ว่าสายฝนเนี่ยมันจะแบบว่ามาพัดให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพังทลายไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้น้ำท่วมอยู่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยไม่อยากให้มีฝนเลยเนาะประมาณนั้นนะครับก็เป็นเทวดาแห่งสายฝนความร่มเย็นเพราะนั้นทำใจให้มันร่มเย็นนิดหนึ่งนะครับเราอาจจะมีอุปสรรคต่างๆนานาที่เกิดจากสายฝนเกิดขึ้นได้นะครับผมอ่ะ เทวดาต่อไปคือเทวดาของใครไม่รู้เนาะลัคนาธนูนะครับกีตาลัคนาธนูของเราดาวพุธย้ายเข้าอยู่ในเรือนของลาภะลาภผลนั่นคือเรื่องของการเจรจาการค้าขายนำมาซึ่งลาภผลอ่าแล้วลาภผลของเขามีดาวศุกร์เกษตรบดีอยู่ด้วยโอ้โหถือว่าพูดแล้วได้ลาภเลยลาภมาก่อนแล้วเนาะศุกร์มาทิ้งไว้ก่อนแล้วแล้วพูดตอนนี้พุธย้ายเข้ามาก็เป็นลาภผลของการพูดการเจรจาความใจเย็นนะครับตีโกนนี้ก็เป็นตีโกนคู่ครองเนาะตีโกนคู่ครองก็ถือว่าได้ลาภจากตรงนี้ด้วยนะครับอาทิตย์เขายังอยู่ในกัมมะ ถือว่าดีนะครับถือว่าของเขาไม่เสีย ไม่เสียเลยนะมีเสียมีเสียก็คือของธนูก็คือเสียไอ้ห้าศูนย์นี่แหละประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าดาวพุธย้ายเข้ามาดีเป็นลาภผลให้เขานะครับไพ่ที่ได้ของเขาออกมาเป็นมาคูสนะครับผมก็เป็นกาว The Kingdom เขาบอกว่ามันก็คือ body ตัว body หรือตัวเนื้อหา Earth Earth ก็คือโลกของเราเพราะนั้นมันก็เหมือนกันลาภผลก็คือเป็นสิ่งที่จับต้องได้เป็นสิ่งที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันอ่าเป็นพื้นที่เป็นเป็นเหมือนร่างกาย body ของเรานั่นแหละเพราะนั้นเทวดาตัวนี้ก็เลยบอกว่าดาวพุธที่ย้ายเข้ามาเนี่ยเราจะต้องได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันแน่นอนนะครับ ลัคนาต่อไปคือลัคนามังกรลัคนามังกรนี้ตุ๋ยไปสองรอบแล้วเนาะอ่า ดาวพุธย้ายเข้าอยู่ในเรือนของการเจรจาค้าขายการสื่อสารกัมมะใช่ไหมครับอ่าก็ต้องไปพูดต้องไปเจรจา ไปใช้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำพูดการใช้คำพูดในการที่จะทำงานเป็น speaker ได้ไหมใช่ไหมครับเป็นกระบอกเสียงเป็นแบบว่า อะไรแบบนี้ได้ไหมได้เพราะฉะนั้นถือว่าพุธย้ายมา ดีดีกว่าอยู่ช่องเดิมช่องเดิมเป็นพินทุบาทคิดมากคิดเยอะถ้าคิดแล้วลงมือทำถือว่าดีเพราะมีตำแหน่งดีเป็นเกษตรบดีมหาอุดแต่พอย้ายมาปุ๊บไม่มีตำแหน่งนะแต่มาเป็นรูปธรรมอ่าเนาะเป็นการใช้คำพูดเลยในการที่จะจะจะสื่อสารทำงานต่างๆนานาไพ่ได้ออกมาของเขาก็เลยกลายเป็น อ่าไบนัสไบนัสก็คือใช้ knowledge นั่นแหละความรู้ความสามารถ สติปัญญาของคุณในการที่จะจัดการนู่นนี่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ตามไพ่เลยนะครับลัคนาต่อไปคือลัคนา เอ่อกลุ่มนะครับผู้ทัศน์ของเรานี้เราบอกว่าลัคนากุมภ์เองเนี่ยดาวพุธย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภาความสุขความเจริญความคิดนั่นคือพินทุบาทเนาะอาจจะมีการคิดนู่นคิดนี่คิดอะไรไปต่างๆนานาดาวศุกร์เองก็เป็นดาวความคิดเหมือนกันเพราะว่ามันคือการวางแผน นะอาจจะแบบว่าวางแผนแล้วนิ่งๆแบบว่า ไม่ทำอะไรอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นอืดๆไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคิดได้ทำได้ก็ทำเลยนะพุธมันจะได้แสดงผลของมันในเดือนหน้าที่มาอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นพุธย้ายเข้ามาตรงนี้อาจจะมีอาการคิดมากคิดเยอะเกิดขึ้นได้มีตีโกณตรงนี้ก็เป็นตีโกณความคิดคิดเร็วนะครับคิดเร็วคิดแบบโอ้ไปนู้นไปนี้ต่างๆนานาเลยนะครับถ้าถามว่าเป็นเรื่องของการเจรจาค้าขายการสื่อสารถือว่าดีไหมถ้าตีความว่าเป็นเอ้ยขายได้ขายดีอ่ะใช่ขายแล้วได้เงินไหมขายแล้วได้เงินเพราะว่าอยู่ในเรือนดีเป็นสุภะแต่ก็จะมีเรื่องของความคิดนั่นแหละที่เข้ามานะครับไพ่ได้ของคุณออกมาเป็น Hermes นะครับผม Hermes นั้นบอกว่าเป็น Agent of Annihilation นะครับ Annihilation คือการทำลายล้าง นี่เป็นเทวดาแห่งการทำลายล้างเพราะนั้นเขาอาจจะมาเตือนว่าปากดีๆหน่อยอืมเนาะอย่าเป็นปากหมาเนาะอย่าไปทำลายล้างเขาเนาะประมาณนั้นเพราะว่าพุธเพิ่งย้ายมาจากมรณะใช่ไหมพอย้ายเข้ามาแล้วเสิร์ชเร็ว ก็เลยแบบว่า annihilation เนาะปากสร้างสรรค์นิดนึงอ่าประมาณนั้นนะครับอาจจะไพ่อาจจะมาเตือนว่าเอออยู่ในกลุ่มที่แบบว่าไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมประมาณนั้นนะครับลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีของชัตเตอร์ลัคนาราศีมีน ลัคนาราศีมีนเองดาวพุธตกอะไรครับตกอยู่ในเรือนของมรณะโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่องของช่องท้องอาหารการกินนะครับก็ต้องระวังไว้พุธก็ช่องท้องศุกร์ก็ช่องท้องเนาะพุธอาหารการกินศุกร์ก็เป็นช่องท้องด้านบนนะครับพวกกระเพาะต่างๆนานาก็อยู่ตรงนี้นะครับเพราะนั้นก็ให้ระวังเอาไว้เรื่องของ ความใจเย็นล่ะใช่ไหมเออเพราะว่า ตนุมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้มันตกมรณะหมดเลยความใจเย็นใจเย็นไม่ใจเย็นฉันไม่ฉันไม่พูดฉันไม่อะไรฉันใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่า แล้วมันยิ่งมันมีดาวหนึ่งแปดอยู่กับตัวเราด้วยเนี่ยเล็งกันเลย เล็งกันอยู่เนี่ยหนึ่งแปดหนึ่งแปดคือเรื่องอะไรจำได้ไหมครับการเปลี่ยนแปลงอารมณ์ขึ้นลงขี้วีนเนาะพอเจอสี่หกตกมรณะกูไม่ใจเย็นแล้วอ่านะก็ก็โรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินและช่องท้องนะครับไพ่ที่ได้ออกมาของเขาคืออ่าสักเคีย แซคคีเอลนะครับแซคคีเอลนั้นบอกว่า Angel of the Memory นะนางก็จะมีสายใยเชื่อมต่อเหมือนลิงก์ต่างๆนั้นนะเอ๊ะ หรือจะเหมือนกับ โห เรื่องโหนกระสวยนะเออที่แบบว่า <laughs> มีหมอดูแล้วแบบว่ามีพายกระซิบใช่ป่ะที่เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วเป็นพายกระซิบว่าเออเป็นพายกระซิบแล้วมากระซิบบางทีก็อาจจะเกิดอาการหูแว่วนะอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้ถามว่ามีจริงไหมผมว่าก็มีจริงนะเพราะว่ามีลูกศิษย์บางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาคุยกับเมียเมียที่เป็นผีอ่ะอืมโอ้ยได้ยินเสียงแว่วๆมา ประมาณนั้นอ่ะเนาะแต่ถามผมผมก็ไม่มีนะ ผมว่ามีแต่เสียงอยู่ในหัวเออประมาณนั้นว่าอ๋อสมมติเขาถามมาอย่างนี้เราก็จะ ถามว่าบางทีถามว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายลูกใช่ไหมลูกที่จะคลอดออกมาคราวนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายบางทีเราก็ดูจากหลักว่าดาวเขาเป็นปุตตะเขาเป็นอะไรถ้าเป็นพฤหัสเขาก็เป็นผู้ชายถูกไหมเวลาดูอ่ะเวลาดูเด็กคลอดใหม่เนาะเวลาแบบว่าเห็นเพื่อนไป สมมติว่าเห็นเพื่อนแบบมาแล้วท้องโยมาเลย เฮ้ยท้องแล้วนี่ว่ะใช่ไหมบางทีแบบการพูดคุยใช่ไหมเราก็จะบอกเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะดูบางทีสมัยก่อนเขาจะดูหน้าใช่ป่ะว่าถ้าเป็นผู้ชายนี่สิวแม่สิวจะขึ้นอะไรใช่ไหมเพราะว่าฮอร์โมนมันตัดกันอะไรประมาณเนี้ยพอ พอสมัยนี้เหรอถ้าเรามีความรู้ทางโหราศาสตร์เราก็ดูเรือนปุตตะไงอย่างสมมติว่าคนลัคนามีนท้องใช่ป่ะเรารู้ว่าเขาเป็นคนลัคนามีนอ่ะใช่ป่ะ ปุตตะไม่มีดาวอ่ะแต่มีดาวจันทร์เขาก็อาจจะมีลูกเป็นผู้หญิงได้พื้นฐานเขาจะมีลูกเป็นผู้หญิงเนาะโอ้ยวันนี้มีความรู้เสริมอีกละ จะหมดเวลาแล้วอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราดูเดือนปุตตะของเขาแต่ช่วงเนี้ยบอกเลยว่าเวลาทำนายนะว่าจะเป็นลูกผู้ชายหรือผู้หญิงนะให้ทำนายผู้ชาย เพราะว่าอะไรผู้ชายเพิ่งมาเกิดกันในช่วงเวลานี้หลานผมห้าคนเป็นผู้ชายหมดเลยในช่วงสองสามปีเนี้ยเออเนาะเพราะว่าเราก็ทำนายว่าพฤหัสมันเป็นมันเดินดีไงมันเดินดีประมาณเนี้ยนะครับถ้าในเรือนปุตตะเขามีเสาเขาก็เป็นผู้หญิงประมาณนั้นถ้ามีมนุษย์อยู่อาจมีเกณฑ์แท้งได้นะครับอ่านี่คือเรื่องของการตั้งครรภ์เนาะเสริมเข้าไปใครดูช่องนี้ก็ได้ความรู้ไปนะครับ คนลัคนามีนเราบอกว่าโอ้โหหนึ่งสี่หนึ่งตกปัตตนิเนาะแล้วก็เล็งไปหาตัวเราก็เป็นอารมณ์ฉุนเฉียวได้สี่หกก็เลยอาจจะไม่ใจเย็นนะครับก็ต้องระวังโรคพวกนี้ไพ่ที่ได้ของคนลัคนามีนก็ออกมาเป็น Angel of the Memory นะ Memory ก็คือความทรงจำนู่นนี่นั่นเขาอาจจะบอกว่า มรณะมันก็คือโรคภัยไข้เจ็บใช่ป่ะความทรงจำมันก็คือสิ่งที่ดีๆใช่ไหมถ้าเราตีความไพ่ความทรงจำมันก็คือเรื่องราวที่ผ่านมาเพราะนั้นมันอาจจะเป็นโรคเก่า แทรกเข้ามาก็ได้โรคที่เคยเป็นแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับคนลัคนาต่อไปคือลัคนาเมษนะครับผมลัคนาเมษของยายแก้วเนี่ยนะครับก็ออกมาว่าเขาเข้ามาที่เรือนของปัตตานีคู่ครองและหุ้นส่วนถือว่าเป็นการเจรจาค้าขายกับคู่ครองกับหุ้นส่วนเนาะก็ถือว่าดีเพราะว่าเขามีตีโกน ก๊กโจร เอ่อส่งเสริมเอ่อคู่ครองอยู่แล้วตีโกนคู่ครองนะครับก็ถือว่าพูดจาเร็วในการที่จะจัดการนู่นนี่นั่นกับธุรกิจต่างๆนานาเพื่อให้มันเสร็จไปนะครับไพ่ที่ได้ออกมาของเขาก็เลยออกมาเป็น แกเบียวนะครับแกเบียวคืออะไร Angel of Herald ก็คือคนเป่าคน ส่งสารน่ะก็ก็เป๊ะเลยนะเพราะว่าสี่มันก็คือการพูดการเจรจาใช่ป่ะ เอ่อแกเบียวก็คือเทวดาแห่งการส่งสารส่งข้อมูลออกไปก็เท่ากับส่งไปให้ปัตตานีนั่นเองนะครับถือว่าโอเคไพ่ชุดนี้ เอ่อ สำหรับลัคนานี้โอเคนะคนลัคนา อืมพฤษภ พฤษภเองดาวพุธย้ายเข้าอยู่ในเรือนของอริปัญหาเรื่องของการพูดพูดเร็วเกินไปพูดแล้วฟังไม่รู้เรื่องเนาะพูดแล้วทำให้เกิดศัตรูอุปสรรคศัตรูความรักการเงินก็อุปสรรคศัตรูอยู่แล้วมรณะก็ยังมีดาวเกตอยู่แล้วโอ้โหมีดาวเสียถึงประมาณสามดวงด้วยกันเนาะอย่างที่บอกเกตก็เป็นว่าเพเมตตานิดหนึ่งเดี๋ยวเกตก็จะย้ายละนะครับเกตก็อาจจะเป็นแบบว่าพวกแบบเหน็บชาโรคเกี่ยวกับทางเส้นประสาทได้นะสี่หกก็ตกอริคำพูดการเงินความรักมีปัญหานะครับลัคนาของคนลัคนาพฤษภไพ่ที่ได้ออกมาเป็นสคาคีเอลนะครับสคาคีเอลนั้นบอกว่าเป็น Angel of Sky เป็น barrier ที่ป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้มาชนไม่ให้มาอะไรเงี้ยเพราะนั้นเขาก็เป็นเทวดาแห่งท้องฟ้าท้องฟ้าก็คือปกป้องเราจากแบบพวกบรรยากาศชั้นบรรยากาศใช่ไหมเพราะนั้นก็ตรงกับอลิเนาะก็คือจะต้องแบบว่าฝ่าฟันต่อสู้อ่าเป็น barrier เป็น protection ให้เรานั่นเองนะครับเทวดาแห่งการ protection เนาะไปต่อที่ลัคนาเมถุนนะครับลัคนาเมถุนเองดาวย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารตามมาทีหลังคำพูดพูดเร็วพูดกับบริวารให้คำปรึกษากับบริวารสี่หก ให้คำปรึกษากับบริวารด้วยความ ใจเย็นเนาะอย่าเพิ่งไปใจร้อนนะอย่าเพิ่งไปใจร้อนนะเพราะหนึ่งแปดนี้หนึ่งแปดกัมมะพันธุนี้ใจร้อนนะแล้วคนเมถุนนี่เขาก็เป็นคนสองเพศอยู่ละใช่ป่ะเขาเรียกเมถุนจะเป็นคนสองเพศเพราะว่าเป็นเขาเรียกราศีสองเพศราศีที่มีทั้งสอง ใช่ป่ะใช่เพราะว่าตัวของเขาเป็นสองมีทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงไง แล้วก็ดาวพุธก็เป็นดาวสองเพศเหมือนกันนะครับเพราะนั้น ก็มีความคิดสองอย่างมีความคิดสองอย่างประมาณเนี้ยนะแล้วก็ เข้าอยู่ในเรือนปุตตะก็บางทีก็อาจจะแบบว่าไปคุยกับบริวารหรือความใจเย็นหรือบางทีก็อาจจะแบบว่าไม่คุยเงียบๆอะไรเงี้ยก็ได้การเจรจาการค้าขายการสื่อสารก็อาจจะเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับแต่ถ้าทำได้ให้ทำเนาะเพราะว่าเดี๋ยวดาวมันจะไปตกอยู่ในเรือนของอรินะครับไพ่ที่ได้ของคนลัคนาเมถุนออกมาเป็นจิวลัสนะครับจิวลัสนั้นบอกว่าเป็น the judgment เนาะก็คือไพ่แห่งการพิพากษานั่นเองนะครับการพิพากษาการลงทัณฑ์การ punishment นะครับก็ไพ่อาจจะดูดุนิดหนึ่งนะครับแต่ชอบนะสไตล์นี้นะครับเมถุนมันตกอยู่ในเรือนของปุตตะใช่ไหมการ judgment การพิพากษากับบริวารของเราการให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยได้นะได้นะครับเพราะนั้นก็อาจจะไม่ค่อยสัมผัสกันเท่าไหร่ในเรื่องของความหมายนะครับของไพ่ใบนี้นะอ่ะไปต่อที่ลัคนากรกฎกันลัคนากรกฎดาวย้ายเข้ากพันธุการขวนขวายหาทางที่จะพูดจะเจรจาฉันจะพูดฉันจะเจรจายังไงดีหรือฉันจะต้องเปิดท้ายขายของไหมดาวพุธมันคือเรื่องของการค้าขาย มันตกอยู่ในพันธุแปลว่าการขวนขวายหาการค้าขายฉันอยากจะเปิดร้านฉันอยากจะขายของอะไรประมาณนี้นะครับขายที่ดิน ได้ไหมขายคอนโดสุขเป็นคอนโด นะครับความหมายของสุขเป็นคอนโดเพราะว่าคอนโดคอนโดมันคือการทำให้พื้นที่นั้นสวยงามขึ้นเขาเลยเป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์แทนคอนโดนะครับดาวสี่ก็คือการเจรจาเจรจาค้าขายคนละการกรกฎเองอาจจะมีเกณฑ์ซื้อขายคอนโดได้ไหมได้หรือก็คือพยายามที่จะ เป็นปากเป็นเสียงนั่นเองนะครับแล้วก็ไพ่ได้ของเขาออกมาเป็นลาซิเอลนะครับลาซิเอลคือ Angel of the Mystery เนาะความลึกลับบางทีเราบอกว่าคนเราเนี่ยจะจดจำในเรื่องของที่สิ่งที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาแต่เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าหรือว่าสิ้นสุดของชีวิตของเราน่ะคืออะไรนั่นแหละครับคือความลับที่อยู่ในสมุดที่นางถือเอาไว้ตรงเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราเขาก็เลยบอกว่า บางทีเราอาจจะต้องค้นหาเหมือนสี่พันธุเนี่ยเราจะต้องค้นหาคำพูดค้นหาการทำสัญญาอะไรสักอย่างหรือเปล่าประมาณนี้นะครับค้นหาไปจนกว่าเราจะเจอมิสซิลี่ที่มัน วางไว้อยู่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ไปลัคนาสิงห์ลัคนาสิงห์เองเราบอกว่าของไข่มุกเนาะดาวเข้าสู่ในเรื่องของสัตว์ชาก็คือเรื่องของการพูดกันคุยกับคนรอบข้างเจรจาค้าขายกับคนรอบข้างนั่นเองนะครับดาวของคนลัคนาสิงห์ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรที่ดูเออเจ็บช้ำน้ำใจนอกจากดาวมรณะเท่านั้นเนาะพอมันมีแปดมรณะแล้วนวางก็อยู่ในเรือนนี้ด้วยนะมันก็แปลว่าคุณเองก็อาจจะมีการคุยคุยกับกิ๊กได้ไหม เออเนาะแต่มันเป็นแปดมรณะอย่าไปคุยกับกิ๊กนะเดี๋ยวโดนจับแล้วหนังจะหลุดนะเออนะครับอ่าคนลัคนาสิงห์เนาะไพ่ได้ของคุณออกมาเป็น อะไรอะลูริเอลนะอูริเอลนั้นบอกว่าเป็น Angel of Flame ก็คือการเผาผลาญการทำลายล้างเนาะเป็นเรื่องของการใช้ไฟไฟอะไรคุณลองดูซิว่ามันเป็นไฟแห่งการทำลายไหมหรือว่ามันเป็นไฟแห่งการสร้างสรรค์ไฟมันออกมาได้ทั้งสองอย่างนะครับลูริเอลก็คือเป็นเทวดา of the flame ก็ พอๆกับ <laughs> รูปภาพเลยเนาะว่าให้นางถือไฟเอาไว้ประมาณเนี้ยนะครับอ่าอันสุดท้ายละลัคนากันลัคนากันเราบอกว่าดาวย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระกระดุมพระก็คือสิ่งที่ติดตัวมาหรือเรื่องของการเงินเพราะนั้นเป็นการเจรจาการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้ไพ่ที่ได้ของคนลัคนากันออกมาเป็น ชีสนะครับชีสเนาะเขาบอกว่าเป็น empathy เป็นเรื่องของการเห็นอกเห็นใจ เห็นอกเห็นใจอืมก็ก็ก็ไพ่ก็โอเคนะเพราะหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการหน้าใหญ่ใจโตด้านเสียของดาวอาทิตย์คือหน้าใหญ่ใจโตเลี้ยงคนมือเติบต้องการชื่อเสียงต้องการดูว่าตัวเองมีเหมือนเหมือน เหมือนที่ออกข่าวอยู่เลยนั่นน่ะเนาะที่แบบว่าทำให้แบบว่าตัวเองดูแบบดีอุ้ยไปช่วยคนจนไปช่วยลุงคนนู้นช่วยคนนี้จะสร้างบ้านให้เนาะหน้าใหญ่ใจโตแล้วเป็นไงล่ะกวง <laughs> กวงเลยใช่ไหมตอนนี้กวง อืม นะครับเพราะฉะนั้นบางทีแบบดาวอาทิตย์เนี่ยที่บอกว่าดาวทุกดวงเนี่ยมันมีสองด้านนะบางทีไปบอกว่าอุ้ยดาวอาทิตย์อยากมีดาวอาทิตย์ไม่ใช่ดาวอาทิตย์บางทีมันแบบว่าดาวหน้าใหญ่ใจโตบางทีมันต้องออกเงินต้องซื้อใจคนมันก็ต้องเสียเงินถูกป่ะเนี่ยอาทิตย์อยู่นี่ศุกร์ก็อยู่ในเรื่องของการใช้เงินตรงนี้พอดีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะเป็นเรื่องของการ empathy ก็คือการเห็นอกเห็นใจเขาทำยังไงล่ะแสดงแสดงความแบบเป็นคนที่แบบดูมีน้ำใจแต่น้ำใจของคุณอาจจะต้องแบบว่าเป็นน้ำใจที่ใสซื่อเนาะมันถึงจะตีกลับมาได้เป็นสิ่งที่ดีงามนั่นเองเพราะนั้นถือว่าดาวพุธย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระการวางแผนการเจรจาการวางตัวถือว่าดีครับนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็จบละเรื่องของดาวพุธที่ย้ายนะครับเดี๋ยวก็รอดาวเกตย้ายอีกทีหนึ่งนะครับก็ สวัสดีครับ